สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่30เดือนกันยายนนี้นะครับ3วันเท่านั้น แต่วันนี้เงียบเลยไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ถ้าเผื่อ อีก2วันยังเงียบอีกก็คราวหลังไม่เล่นโปรโมชั่นแล้วนะก็คือ จบแค่นี้พอเพราะว่าตามจริงพี่เขาก็ทักอยู่หลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องไปเล่นดอกโปรโมชั่นเนี่ยของเราดีจริงก็เดี๋ยวเขาก็มาดูเองนั่นแหละอะไรแบบนี้ก็เลย แต่เราก็คงไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรกเนาะเพราะว่า มัน รายได้ลดนะมันก็เลยจำเป็นต้องทำแต่คราวนี้ก็โอเคในเมื่อลดให้แล้วก็ยังเฉยกันก็โอเคก็จะไม่ทำอีกแล้วนะก็เอาเป็นว่าก็ได้แค่นั้นไป เรามาดูกันเลยที่เดือนตุลาคม 2566 ซึ่งจะมีการพยากรณ์เรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภโอเคบอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยุติธรรม จะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วไปนะครับตั้งแต่วันที่ 28 29 30 ลดให้3วันนี้3วันละ3คนเท่านั้น วันละ3คนเท่านั้นแต่คนแรก 1 2 3 อาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะเพราะว่าว่างไม่ตรงกันผมก็จะ ตัดสิทธิ์มีคนที่ว่างตรงกันเท่านั้นพร้อมโอนพร้อมดูถึงจะได้ก็คงจะมีกติกาเยอะมั้งเขาคงก็ไม่ดูก็ ให้ง่ายๆนะก็ในเมื่อมันลดเพิ่มให้อีกแล้วมันก็ ต้องมีข้อแม้นะครับก็แล้วแต่เนาะ เหนื่อยละไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วโอเค มาดูเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภครับ ในเดือนนี้มีการโคจรยกย้ายราศี4ดวงตามนี้เนาะผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างลัคนาเมษอยู่ตรงนี้ครับ ทางทิศเหนือมีดาวพฤหัสบดีกุมลัคนาต่อจากนี้ไปเนี่ยประมาณครึ่งปีจนถึงวันที่30เมษายนถึงจะย้ายออกที่ราศี การเงินก็คือกระดุมพระนั่นเองครับราศีพฤษภเนาะทีนี้เรามาดูที่ ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับในเดือนนี้ ดาวประจำตัวขณะนี้ไปเป็นประอยู่ในเรือนคู่ต่อสู้คู่ไม่ใช่เป็นคู่ครองนะครับคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาพูดอะไรมาเขา จะให้เราทำอะไรเราก็ต้องทำทั้งหมดเพราะว่าเราไปอ่อนกำลังในเรือน ของคนอื่นเขาไม่ใช่ตัวเราดังนั้นเนี่ยหมายถึงจุดอ่อนแอเดือนนี้เป็นเดือนที่อ่อนแอสำหรับคุณเนาะดังนั้นเนี่ยใครจะไปประมูลอาจแพ้ได้ใครไป สู้รบปรบมือกับใครก็อาจจะแพ้ได้นะครับอย่างเช่นทำการแข่งขันโฆษณาแล้วแบบให้ขายของให้ได้มากที่สุดนะครับบางทีเราอาจจะได้น้อยกว่าคนอื่นเขาก็ได้ด้วยเพราะว่าเราไปอ่อนกำลังในเรือนคนอื่นนะครับเรียกว่าเป็นคู่แข่งขันคู่ค้าคู่ศัตรูได้หมดเลยครับดังนั้นเดือนนี้ต้องพยายามแบบ เงียบๆไว้นะครับนิ่งๆไว้อย่าทำอะไร แบบเปิดเผยกระตกกระตากมากเกินไปเพราะไม่งั้นเดือนเนี้ยเราจะแพ้ได้นะครับทีนี้ดาวประจำตัวยังมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะปัตตนิเห็นไหมครับ มันนำความเสียหายมาสู่เราด้วยอีกต่างหากนะครับไอ้ หุ้นส่วนกับคู่ครองเนี่ยนะครับอย่างนั้นเนี่ยต้องระวังให้มากเลยระวังจะเป็นปากเป็นเสียงกันในเดือนนี้ได้ด้วยนะครับเพราะอาทิตย์อังคารไงแล้วก็พุธอังคารพุธอังคารคือ การวิวาทอาทิตย์อังคารหมายถึงการแตกหักนะครับแต่มันแค่เดือนเดียวอย่าตกใจนะเดือนเดียวเท่านั้นอดทนครับ ไม่ใช่ผมทายแต่ร้ายก็อาทิตย์อังคารใครทายดีก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่าอาทิตย์อังคารเนี่ยมันหมายถึงอุบัติเหตุหรือเขาเรียกว่า คู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์คู่ศัตรูไม่ใช่คู่มิตรนะครับคู่ศัตรูดังนั้นเนี่ยเราจะทายดีมากไปก็คงไปไม่ได้นะดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงระวังทะเลาะเบาะแวงกันแต่ถามว่าเลิกไหมไม่ยังไม่ถึงเลิกเพราะว่า ลาภวินาศมันยังไม่เลิกหรอกนะครับไม่ต้องตกใจเนาะก็แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะครับแต่ตามจริงอาทิตย์อังคารมันจะตามกันจะไปถึงราศีธนูนะดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้เลยนะตามจริงเขาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะแล้วก็มาเข้าเดือนที่เราพยากรณ์นี้แล้วก็จะไปพิจิกและก็ธนูด้วยดังนั้นเนี่ย สุดท้ายที่เขาจะออก แยกจากกันเนี่ยนะครับก็คือ กลางเดือนมกราคมคือพูดง่ายๆว่าข้ามปีใหม่ไปแล้วครับตอนแรกผมนึกว่าจะถึงเดือนธันวาแต่ยังไม่ดูปีหน้าไงพอผมไปดูปีหน้าว่าดาวสองดวงนี้จะแยกกันเมื่อไหร่ โอ้โห ตั้งแต่ นี่จนถึงนี่เลยครับ3 เดือนครึ่งตามจริงเขากลุ่มกันตั้งแต่ราศีสิงห์แล้วครับแต่เขาแยกออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็มากลุ่มกันใน กลางเดือนของกันยายนนี้แหละนะครับก็ยาวต่อไปเลยโอเคนะ ระวังอุบัติเหตุระวังเหตุไม่คาดฝันนะครับ แต่ดาวพุธเข้าร่วมในเดือนนี้ดังนั้นเนี่ยสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างจบได้โอเคนะ ต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินคือ ดาวศุกร์เนี่ยไปนิ่งอยู่ในเรือนปุตตะกระดุมพระปุตตะแปลว่า กำลังจะลงทุนอะไรบางอย่างครับแต่มันชะงักชะลอตัวนะครับทำยังไม่ได้เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยถอยหลังอยู่นะครับแล้วก็นิ่งนิ่งมานานด้วย แต่เดี๋ยวเดือนหน้าจะเดินเข้าเรือนอริแล้วนะเพราะว่าดาวพวกนี้กลุ่มพวกนี้จะไปอยู่ในเรือนมรณะถูกไหมครับหมายถึงพฤศจิกานะครับดาวพวกนี้จะอยู่ในเดือนพฤศจิกนะครับแล้วดาวศุกร์ก็ต้องถูกผลักให้มาอยู่ในเรือนอริเพราะศุกร์เนี่ยมันมีข้อแม้อยู่ทางระบบสุริยะจักรวาลนะครับดาวศุกร์อยู่ไกล จากดวงอาทิตย์ได้มากไม่ได้มากเพราะโลกอ่ะมองเข้าไปใน ดวงอาทิตย์นะครับเราจะเห็นดาวพุธกับดาวศุกร์ใช่ไหมครับศุกร์เนี่ยมันวงโคจรอยู่ใกล้ๆโลกดังนั้นเนี่ยจึงห่างได้3ราศีเท่านั้นครับนี่คือกฎยกเว้นว่าดาวศุกร์จะต้องตามดาวอาทิตย์เท่านั้นถ้าอาทิตย์ไปที่ไหนก็ต้องห่างได้แค่3ราศีเขาเรียกว่าศุกร์เพนนะครับแต่ศุกร์มาอยู่ในอริเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้นะครับแต่ อีกอย่างหนึ่งคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยอยู่ไกลโลกเพราะว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากดาวศุกร์ไปถูกไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าดาวเคราะห์วงในมันจะมีการแบบดูคนละแบบกับดาวเคราะห์วงนอกนะครับดาวเคราะห์วงในนะจะมีดาวพุธกับดาวศุกร์แล้วก็อาทิตย์นะครับมีอยู่3ดวงเท่านั้นนะครับดาวพุธเนี่ยมีสิทธิ์ห่างอาทิตย์ได้แค่1ราศีเท่านั้นเพราะว่าพุธกับอาทิตย์อยู่ใกล้กันมากเข้าใจไหมครับเหมือนโลกอ่ะเรายืนอยู่บนโลกแล้วเรามองไปที่ดวงอาทิตย์เราจะเห็นดาวพุธเนี่ยตัดวงโคจรของ ดวงอาทิตย์ประจำเลยนะครับบางทีก็เห็นดาวพุธเนี่ยหายไปเลยก็มีนะครับเขาเรียกว่าพักเสริฐมนนะ ถ้าใครที่ตามในเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ยจะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเผื่อใครไม่เรียนโหราศาสตร์จะงงนิดนึงว่าอะไร คือไม่เข้าใจไม่เป็นไรไม่ต้องฟังก็ได้ เพราะมันไม่ใช่เนื้อหาสำคัญครับผมแค่อธิบายให้ฟังสำหรับคนที่เขาเรียนอยู่นะครับคุณอย่าว่าไปนะ มีคนเนี่ยดูเป็นเนี่ยเพราะดูผมมาตลอดก็ได้นะเพราะว่าผมจะ5 ปีแล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครตั้งใจอ่ะมันก็ได้วิชานี้ครับ ผมไม่รังเกียจเลยนะที่ใครจะเรียนนะครับผมสนับสนุนด้วยซ้ำเพื่อให้ดูตัวเองได้นะครับมันยังไม่ต้องไปทายคนอื่นหรอกเพราะตัวเองยังทายได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยถูกไหมครับบางคนก็รู้นิดหน่อยบางคนก็รู้เยอะนะครับแล้วแต่บางคนก็มาให้ผมฟันธงให้แล้วเขาพูดให้ฟังเลยนะว่า เขาก็ดูผมไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เป็นเองอะอะไรแบบเนี้ยก็คือเก่งนะคนพวกเนี้ย แต่ว่าช่วงต้นๆนู่นช่วงนี้ไม่มีใครมาพูดแล้วแต่มีแค่แบบว่าเรียนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นขนาดนั้น โอเคทีนี้เรื่องของ การงานการเงินสุขภาพ คู่รักก่อนนะคู่รักคือดาวศุกร์เหมือนกันเป็นเรื่องอยู่เดือนปุตตะ ปัตตนิปุตตะระวังครับ คือมันพูดไม่ได้อะเพราะว่าจรรยาบรรณเขาห้ามพูดเนาะแต่เอาเป็นว่า คนที่โสดต้องเลือกคู่ที่เด็กกว่านะครับในช่วงนี้ ถ้าไม่งั้นมันก็คงแบบมีปัญหาครับดังนั้นเนี่ย ปัตตนิปุตตะคือคู่ที่เป็นเด็กนะครับพูดแต่เรื่องใหม่นะแต่ใครที่มีคู่แล้วผมพูดไม่ได้จริงๆขออภัยในที่นี้ด้วยเพราะว่า มันเป็นกฎจรรยาบรรณที่ห้ามพูดแต่ก่อนผมพูดเพราะว่าผมแบบ เขาเรียกว่าสงสารนะครับแต่คราวนี้ผมพูดไม่ได้แล้วเพราะว่า คือตอนเนี้ย ชีวิตไม่ค่อยดีผมก็เลยไม่อยากพูดเอาเรื่องเข้ามาหาใส่ตัวอีกเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันคือกรรมที่ทำให้คนอื่นเขาต้องเสียใจครับ ถึงผมจะเป็นคนแก้ก็จริงแต่เราพูดมากเกินไปมันก็นั่นแหละนะครับคือละลาบละลวงเกินไปอะไรประมาณนี้ผมก็เลย ขออนุญาตจริงๆที่ พูดไม่ได้แต่ผมจะพูดเฉพาะคุณอนุญาตเท่านั้นนะครับถ้าสมมติว่าดูดวงส่วนตัวนะผมพูดนะแต่ผมก็พยายามจะไม่พูดแบบนี้แหละแต่คำว่าอาจารย์พูดมาเลยอย่างเงี้ยเห็นแล้วอ้ำอึ้งอึ้งไงครับก็เลยโอเคพูดมาได้เพราะว่า เขายอมรับได้แล้วเขาฟังได้แล้วอะไรเงี้ยครับ บางคนก็ว่าอาจารย์พูดมาเลยลายๆก็พูดมาเลยอะไรเงี้ยชอบเรื่องลายๆบางคนจะบอกว่าชอบฟังเรื่องลายๆก็ยังมีเลยครับดังนั้นเนี่ย มันแล้วแต่นะคนต่างกันแต่เอาเป็นว่าพูดตรงนี้มันพูดไม่ได้เอาพูดว่า เฉพาะคนโสดแล้วกันแต่คนมีคู่ผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะปัตตนิปุตตะเนี่ย บางคนอาจจะทายได้แล้วแหละแต่หมายถึงว่าคนโสดเนี่ยผมจะทายแค่คนโสดเท่านั้นเนาะก็คือต้องเลือกคนที่เป็นเด็กหรือเด็กๆเนี่ยจะเข้ามาหานะครับประมาณนี้ ทีนี้เรื่องของ สุขภาพของเราก็คือ ดาวอังคารมาอยู่ในปัตตนิมรณะปัตตนิแปลว่าระวังคู่เจ็บป่วยไม่ใช่ตัวเราเจ็บป่วย มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่าเดือนนี้ดาวอังคารคือดาวประจำตัวอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่ใช่ขออภัย คืออังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะพอดีดังนั้นเนี่ย คนเกิดราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยบางคนนะครับเกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัว เราจะทายว่าตนุมรณะคือเป็นคนขี้เบื่อกับเป็นลักษณะของที่มากกว่าคำว่าขี้เบื่อคือ การเจ็บไข้ได้ป่วยหมายถึงมีโรคประจำตัวนะครับบางคนเจ็บออดออดแอดแอดก็มีนะครับตนุมรณะเนี่ยมันมีความหมายเยอะนะหรือบางที เกิดมาเพื่อรับกรรมนะครับรับกรรมจากพ่อแม่ก็ได้เพราะว่าบางทีทิ้งหนี้สินไว้ให้นะครับแต่กฎหมายบอกแล้วว่าใครทำคนนั้นชดใช้ ลูกเมียไม่ต้องจำเป็นต้องชดใช้ก็ได้นะครับดังนั้นอย่าไปคุยกับ ศาลไปคุยกับอะไรดีๆนะครับว่าเราจะไม่ขอรับหนี้นั้นเพราะว่าพ่อเป็นคนทำไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยครับแม่เป็นคนทำไม่ใช่ตัวเราทำเนี่ยครับเข้าใจปะ มันก็คือมีการแบบสมัยนี้เขาผมเคยได้ยินมาว่า ถ้าเผื่อพ่อแม่เป็นหนี้ลูกไม่ต้องชดใช้ก็ได้ครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยแต่มันก็คงจะต้องมีกระบวนการนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองไปทำดูลองไปปรึกษาทนายดูนะครับ ถ้าสมมติว่ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะบางคนนะไอ้ทวงหนี้ก็จะไม่รู้เลยเธอเป็นลูก ของนายนี้นางนี้ ต้อง มารับแทนอะไรเงี้ยจะมีประมาณนี้ได้นะครับต้องระวังเนาะคือมันก็หัวหมอนะเนาะ โอเคประมาณนี้ทีนี้เรื่องของ สุขภาพก็คือระวังเรื่องของตัวเองเจ็บป่วยและคู่เจ็บป่วยด้วยนะครับ คือบางทีมันเจ็บป่วยพร้อมกันเนี่ยหมายถึงสมมติตากฝนเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอพร้อมกันอย่างเงี้ยครับก็ได้ด้วยสุดท้ายก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภของเราก็คือดาวราหูอยู่เดือนวินาศถ้าใครอยู่เฉยๆจะไม่มีโชคลาภต้องเดินทางหรือต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไปต่างประเทศเที่ยวไปเที่ยวก็ได้นะครับจะมีโชคมีลาภถ้าคุณไม่ไปเที่ยวคุณอยู่แต่บ้านคุณก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภโอเคนะประมาณนี้ครับเพราะว่าหรือได้โชคลาภจากแดนไกลได้โชคลาภจากออนไลน์นะครับแต่ว่าทำขายซึ่งหน้าเขาเรียกว่า walk in ไม่ได้เข้าใจไหมครับต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นนะครับหรือ delivery ก็ได้นะครับก็ไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ